พร้อมนะครับเป็นสัตว์ปีกอยู่กลางคืนอยู่กลางคืน
ไก่ ข้าวข้าวกินกล้วยนกฮูก
ข้าว
อะไรอ่ะ
อ่ะมีมีคำว่านกแล้วก็
นกฮูก
มี ยังขนาดไม่ยังใบ้ไม่ใบ้อะไรมากมายนะ รอด อ่ะขอเชิญทีมผู้ชนะครับ กรุณาอ๋อคงไม่ต้องเลือกม้าแล้วนะครับเพราะว่าม้าก็ลงตัวอยู่แล้ว
ขอขี่ตานี้
เชิญเลยครับ
มามามานี่มา
ฮะ
เดี๋ยวก่อนคือเจ๊ต้องหนึ่งคนต่อสามคนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคนเดียว
พวกเราเหรอ
จริง
อ้าวพี่ทีไปให้แอน
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ได้เหรอ
<laughs> สามรอบไม่
เอาจริงเหรอ
สามรอบไม่ต้องวงกว้างเอาวง
ไม่เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรมัน
เอาวงแคบ
ได้มา
ชิดๆผนังแล้วก็หน้าเวทีพอไม่ต้องอ้อมด้านหลัง
รักเพื่อนนะ
เป็นไร
จริงๆไม่ต้องทำขนาดนี้เลยนะ
ควบดีๆนะ
ไป
ไปเลยไหม
ไปเลย
หนักปะ
มีความสุขไหมได้ขี่มาสองทีแล้ว
เออใจเย็น
อยู่เนี่ยอากาศข้างบนนั้นกำลังดีอยู่นะ
หนึ่งรอบ
กำลังดี
อีกสองรอบ
ไม่ไม่
พอพักก่อนปะ
ชิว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 
ไม่ถ้าวิ่งช้าก็สามารถตีตูดได้นะครับเร่ง speed
เฮ้ย อย่าเบรก
กลัวเนี่ยโห
ก็มันจี้เอวอ่ะ
สองรอบอาทีมนู้นเหลืออีกรอบเดียว
โอ้โห ขี่ยังไม่พออีกมันยังจี้เอวอีก
อ่าอ่าอ่า
ไหวเปล่า
ครบแล้ว
อ่าจะส่งถึงที่
สงสารพี่ทีอ่ะ
ไม่สบายชิว
โอเค
ขอบคุณครับ
เออ
อ่า
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เออนอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้